วีปสแวบรบมาเบิงหนึ่งมือก่อนไปบินข้องเฮาเมนเฮาเห็ดยังเดเปิดคลิปมาเฮากะหลีดเสื้อแล้วก็ไซแท็กเรียบ้อยจ้าต่อมาเฮากะมาหลีดสเกิดต่อเลยปิ่นไปปิ่นมาหลีดจนมันเรียบแล้วก็มาหลีดผากัง่งอืมบ่หูเป็นยังไรโบกกับผากั่งกับผากันเปื้อนนี่นะโอ้ยเบาพิตลอดเนาะบบมีไผที่บอกที่จะไปเฮ็ดเรียบโดยที่บหลีดเครืองเนาะ ความโยก็ขึ้นกับการใส่ของแต่ละบุคคลแล้วเขาก็มากวดเบิงอุปกรณ์ในการไปบินของเราว่าเราเกี่ยมพร้อมหรือ,อยังอ้า oh ว my god ฉันสับสนกับตัวเองมากแล้วเขาก็จะมาเบาะอันนี้จะเป็นโน้ตเปิดให้เบิงจานโน้ตเขาจดประจาําวันแล้วก็จะมีเครื่องซ้ำอ้างของเ้านั่นเองกระเป๋าเล็กๆแล้วก็ อืมอันนี้ก็คือปืนบันทึกการบินแล้วอันนี้ก็คือเซฟตี้มันต้องมีนะจ๊ะแล้วก็อันนี้ก็เซฟตี้แบบเมนนัวของฉันเองเอาทุกคนเขาก็ขนกระเป๋าไปวะ่ะมีเครื่องครบรบอมีใบ,บอนุญาตการบินแล้วก็มีพาสปอร์ตเว้ยมีอะไรอะของผู้หญิงผู้หญิงอะเป็นเมนอะแล้วก็มีอันนี้เดิมมีตุ้มหูเดอิอเห่นปะ มีตุ่มหูเนาะมีพาปิดปากใส่ส่วนตวแล้วก็มีโมงมีอันแบบทีมมันเป็นสเปรย์ที่แบบจําเป็นอะแล้วก็มียาฟดท,ที่แบบเวลามื่อๆเนาะทำเมื่อยแสกินแล้วก็มีช้อมมีมีมดย่างที่แบบใส่มีอันหอนอันพันขี้หูพวกเจ้าแล้วก็อันเมีย้ยงก็อันยาน่ำฮะนะสมุนไพรจีนนะเขากจะเก็บไว้คือเก่าเด้อชาคนเบิ่งว่าเออเครื่องเขายังขบอยู่เนาะ แล้วก็มาเบิงไฟสายหุงหรือว่าบบหุงเนาะบบหุงเขาก็ซักไว้เลยจ้าซัากละหามลืมเอาใส่คือเก่าเดอโนโกไอเทมนะจ๊ะแล้วเขาก็จะเป็นทั่วไปยาสามัญประจำบ้านอันนี้ใส่ไว้ตั้งแต่บินมือแหลกจนฮอดปัจจุบันนี้่เนาะเป็นยาที่แบบตัวเองใส่เองพกติดตัวไว้ไนเนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วต่อไปเขาก็จะมาเปิดลักใหม่ลักเกดเลยจ้า อันนี้ต้องเป็นสาเล่น What in my แบกแล้วอันนี้ก็จะเป็นแมนนวออันนัสเมนของฉันเองเปิดต่อไปอันนี้เป็นห้องหน่อยเดี๋ยวพวกเจ้าอันนี้เป็นห้องทั้งนอกให้เบิง้งอา้าวอันนี้จะเป็นยาสีฟันแล้วก็ไม้ถูแควจ้าแล้วก็ค่อยก็ยืนซึ้งขึ้นยังอยู่ค่อยขึ้นว่าค่อยเอายังหยัดใสนีเดเพะท่องนอกตัวนี้มันจะมีถุงตีนด้วยอุ้ยถุงเท้าเออนั่นแหละ แล้วก็เอาเขาไปไว้อืออันนี้ก็เป็นวอกไปบินก่อนหนึ่งวันก่อนไปบินหนึ่งวันหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ทําการยัด,ย,ดยัดเขาแล้วก็จะไม่ให้เบิงเขาจะมีสุดซ้อมบวงส่วนตัว i v a t e นะจ๊ะอืมหิดสิบไปเลยจ้าแล้วเขาก็จะมาไขาให้เบิงข้างในเดี๋ยวทางนอกยังหม,มดมี ม่อันเบล s m a สมอลบานาอันน้อยของเขาอยู่นี่ทางค้างนี้ต่อไปเขาก็จะมาเปิดข้างในกันเลยนี่ไงกระเป๋าสัมาที่มันหนักๆอะ่ะมันไม่ใส่อะไรนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นบอกเครืองสำอางอีกหนึ่งเซ็ตของเขาเนะมีครบเลยอยู่หันมีทางอันควีนซิ่งมีทางกันแดดเนาะแล้วคอยกำลังอธิบายว่าเป็นยังงคอยจึงเลือกเดทใส่กับ อันนี้เนาะอันนี้เป็นเกิบที่ใส่เปลี่ยนเวลาเหตุเวียกเทอมยนเนาะเลือกเดทพราะว่ามันพกพาสะดวกคันเฮาเลือกเป็นเครื่องซอง,งสินเสื้อหรือว่าทรงมันจะเห็นให้กระเป๋าเฮาหนักขึ้นแล้วก็เปืืองพื้นที่ขึ้นเดทสุดเดียวก็คือจบนะจ๊ะว่าเป็นยังจึงเลือกเดทเนาะใส่บัดเดียวแล้วก็แลวเลยอ่าสตาฟัเอียงของผู้หญิงกับเกี่ยมเนาะแล้วก็มาทบทวน บทเฮียนน้อยหนึ่งมันจะเป็นกิจวัตรแบบนี้เลยทุกเธอ่อยก่อนคอยจะไปบินเอาบายบายฝากติดตาม